สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยนะคะ มัดรวมของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจสามแปดแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ วิ่งมานะคะเก้าเก้าเบิ้ลก็ยังไม่เข้านะคะ หนึ่งแปดนะคะ เข้าตารางกำลังวันหนึ่งนะคะ สามสามนะคะแอดมินก็ให้เข้านะคะสามสาม สองหนึ่งนะคะดูสองเด้งเลยหลุดสองเก้าก็หลุดนะคะสองหนึ่งตารางกำลังวันเข้านะคะหกหนึ่ง จับไม่เข้าสองหนึ่งก็หลุดนะคะตารางกำลังวันเข้านะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้ก็เลยจ้า สำหรับวิ่งนะคะก็จะมี มีสี่ มีเก้ามีหนึ่ง มีสาม มีห้าแล้วก็มีแปดนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะเด่นไปที่หนึ่ง หนึ่งกับสามนะคะ เราก็มาจับหนึ่งกันนะคะก็จะเป็น หนึ่ง เก้า หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะคะ สามหก สามหกสามเก้า แล้วก็จะเป็น ห้าหนึ่งนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะ แปดสามสามแปด สี่สามสามสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ สามสาม ห้าห้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหก สามหกสามเก้าห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ สี่สามสามสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า